ดูก่อนอุบาสก ข้ามกาลเวลามิยากไปกว่าข้ามกิเลส หากใจพร้อมฟังก็พร้อมพ้น จงถามเถิด โอม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โลกของข้าพเจ้าเร่งร้อนด้วย AI และโซเชียล ผู้คนแสดงตัว เสพเปรียบเทียบ ใจว้าวุ่น ขอพระโอวาทให้ชัด เพื่อประโยชน์แก่คนยุคนี้เถิด 1. สมาธิรักษาโรค พระไตรปิฎกว่าอะไร ปู่ชีวกเห็นอย่างไร โอม วิทยาศาสตร์ยุคใหม่พบว่า สมาธิช่วยต่อสมอง ลดเครียด นอนดีขึ้น กายใจฟื้นตัว ในพระไตรปิฎกมีรากฐานรองรับหรือไม่พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้า ดูก่อนอุบาสก เรากล่าวไว้แล้วว่า จิตเป็นใหญ่ จิตนำหน้า กายกับจิตเนื่องอาศัยกัน เหมือนเงาตามตัว จิตตั้งมั่น วิตกวิจารรำคาญก็สงบ สังขารคลาย กายผ่อน ในอานาปานสติสูตร เราบัญญัติให้ตามรู้ลมหายใจ ยาว สั้น กายสงบ จิตระงับ จิตมีปิติ สุข สบาย กายย่อมแผ่ความเย็นเยียวยา สมาธิที่ชอบธรรมมิได้แสวงแปลกพิสดาร แต่ฉุบใจให้ใส พอใจใสนาน กายก็พ้นพิษของความเร่าร้อนทั้งหลาย พระชีวกโกมารภัจ ข้าพระองค์ผู้เจริญ จากการปรนนิบัติสงฆ์นับมาก ข้าพระองค์สังเกตตรงกับพระดำรัสว่า ผู้ภาวนา ชีพจรสม่ำเสมอ ลมหายใจลึกและนิ่ง อาหารย่อยดี การนอนหลับสนิท อาการปวดเกร็งกล้ามเนื้อลด หมดไข้ยืดเยื้อบ่อยครั้งเพราะใจลุ้นก็ทุเลา ยาสมุนไพรช่วยกาย จริง แต่สมาธิช่วยรื้อเหตุที่ใจ จึงเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกัน มินิโปรโตคอล นั่งหลังตรง สบาย ไหล่ตก นับลมเข้า 1 ถึง 4 ค้าง 1 ถึง 2 ออก 1 ถึง 6 ทำ10 รอบ กระซิบบอกตัวเองเบาๆว่า พอแล้ว ปลอดภัยแล้ว พักก่อน 2. ติดสุขในฌาน ติดอภินิหาร ควรแก้อย่างไร จะชวนคนอย่างไรไม่ให้หลง โอม คนยุคนี้สนใจสมาธิผ่านผลลัพธ์ว้าว ปีติ อภินิหาร ความสำเร็จโลกี ดึงดูดคนได้มาก แต่ก็เสี่ยงติดสุข พระองค์มีแนวทางอย่างไร พระพุทธเจ้า สุขจากสมาธิเป็นผลข้างเคียงของใจสงบมิใช่ที่สุด ผู้ติดสุขเปรียบเหมือนหยุดอยู่ศาลาพักไม่ยอมเข้าบ้าน ผู้ติดอภินิหารเปรียบดั่งเล่นเงาลืมแสวงแสง เรากล่าวไว้ชัดว่า ให้รู้ วาง ผ่านปิติ สุข เอกคตา เป็นฐานเพื่อนำจิตขึ้นสู่วิปัสสนา เห็นไตรลักษณ์ พระชีวก จากแง่กายภาพ ผู้มุ่งว้าวมากไป มักเกรง หวังเร็ว ผิดหวังไว เกิดความเครียดจากการภาวนา นอนไม่หลับ กระวนกระวาย จึงควรสื่อสารว่า สมาธิเท่ากับ สุขภาวะยั่งยืน มิใช่โชว์พลังวิเศษ ฮุกที่ดึงดูดยั่งยืน ชู 30 นาทีที่คุ้มที่สุดของวัน ทำงานได้ดีขึ้น ใจไม่เหวี่ยง ความสัมพันธ์ดีขึ้น แชร์เรื่องจริง คนธรรมดาที่นอนหลับดีขึ้น เลิกอาการชอบโต้เถียง ลดไหล่ตึงเรื้อรัง จบด้วยคำเชิญ มาลองพิสูจน์บนเบาะของตัวเอง ไม่ต้องเชื่อก่อน 3. จะเล่าเรื่องอะไรพาคนกลับมาปฏิบัติท่ามกลางกาม อำนาจ ความมั่งคั่ง โอม storytelling เรื่องไหนพาคนยุคใหม่กลับสู่การปฏิบัติได้จริง ทศชาติชาดก หรือเหตุการณ์ใดในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้า เรื่องเล่าที่แทงใจต้องฉายเหตุ เผยผล เปิดทาง สามสายที่เหมาะกับยุคของเจ้าคือ เตมิยชาดก เด็กหนุ่มเห็นอำนาจเท่ากับภัยกุศล เลือกวางอำนาจเพื่อวางทุกข์ ตรงกับโลกที่หลงภาพลักษณ์ นาคราชแปลงกาย นิทานธรรมหลายสำนักเล่า รูปสวยไม่เที่ยง ความจริงอยู่ใต้เปลือก องคุลิมาน จากคนหลงทางกลับใจด้วยเมตตา ชี้ว่าคนยุคไหนก็เริ่มใหม่ได้ พระชีวก และเสริมเหตุผลกายภาพให้จับต้อง เล่าเคสคนวัยทำงานความดันสูง จากโกรธง่ายภาวนา จนความดันคงที่นอนดี สุขภาพครอบครัวดีขึ้น คนยุคนี้เชื่อเมื่อเห็นผลกับร่างกายจริง โครงเรื่อง 7 นาที เปิดปม ชีวิตดี ใจพัง พบครู เรื่องเตมิยะ ทดลอง หายใจ 2 นาที วิกฤต ใจจะกลับไปเสพ ใส่เหตุผลแพทย์ว่าทำไมการหายใจช่วย ย้ำทาง ศีล สมาธิ ปัญญา ปิด คืนนี้เริ่ม 2 นาที 4. นอนไม่หลับ ซึมเศร้า สมาธิช่วยได้ แต่คนป่วยมักปฏิเสธ จะทำให้เชื่อมั่นอย่างไร โอม โรงพยาบาลยังมองสมาธิเป็นทางเลือก คนป่วยบอกทำไม่ได้ จะออกแบบเส้นทางให้เขามั่นใจและเริ่มได้อย่างไร ต้องใช้คำล่อทางบุญสูงๆไหม พระพุทธเจ้า อย่าล่อด้วยสิ่งพ้นเอื้อม แต่ยื่นขั้นบันไดจริง ผู้ทุกข์หนักอย่าบังคับนั่ง ให้เริ่มที่เมตตาเบาๆ หรือหายใจสั้นๆ เรากล่าวเมตตาภาวนาไว้เพื่อคลายโทสะ โศกา ขาดหวัง ให้ใจรู้สึกปลอดภัยก่อน จึงค่อยตั้งมั่น ศรัทธามั่นคงมิใช่เพราะคำสัญญาไกลโพ้น แต่เพราะเจอผลเล็กๆวันนี้ พระชีวก ออกแบบเป็น Clinical On Ramp หรือทางขึ้นอย่างปลอดภัย สัปดาห์ที่ 1 ถึง 2 Micro Breath 60 วินาที คูณ 5 รอบต่อวัน นั่ง ยืน หรือเดินก็ได้ สัปดาห์ที่ 3 ถึง 4 เพิ่มเมตตา 3 นาทีก่อนนอน ขอให้ฉันปลอดภัย ผ่อนคลาย นอนหลับดี สัปดาห์ที่ 5 ถึง 6 เดินช้า 10 นาที จับจังหวะเท้า ลม ติดตามผล วัด Sleep Diary เวลาหลับ ตื่นกลางดึก ความสดชื่นเช้า Mood Scale 1-10 เห็นผล เขาจึงเชื่อ ไม่ใช่เชื่อก่อนเห็น หลุมพรางที่ต้องเลี่ยง กดดัน เธอต้องสงบ เพิ่มความเครียด ให้เป้าหมายสูงเกินไป ต้องเข้าฌานภายใน 7 วัน ใช้คำสัญญาเกี่ยวกับยศภูมิ โลกทิพย์แทนการให้เครื่องมือที่ทำได้จริง 5. ความเครียด แมกนีเซียม พุทธธรรม และแนวทางปู่ชีวก โอม วิทยาศาสตร์ว่าความเครียดทำให้ร่างกายพร่องแมกนีเซียม กินอาหารที่สมดุลแมกนีเซียมช่วยหลับดีขึ้น สดชื่นขึ้น สอดคล้องพุทธไหม ปู่ชีวกรักษาอย่างไร พระพุทธเจ้า ธรรมะไม่หันหลังให้กาย ระวางปัจจัยสี่ให้เหมาะเหมาะ เคร่งในมัชฌิมาปฏิปทา อาหารที่พอดี กายสบาย ภาวนาก็ง่าย แต่จำไว้อาหารบำรุงภาชนะ ภาวนาบำรุงเจ้าของภาชนะต้องเดินคู่กัน พระชีวก ภาษาสมัยเราไม่เรียกแมกนีเซียม แต่เรารู้ว่าคนเครียด คือ กล้ามเนื้อเกร็ง ใจสั่น นอนยาก เบื่ออาหาร ทางยาอาหารของข้าพระองค์ เสนอผักใบเขียว ถั่ว เมล็ดพืช งา ธัญพืช บำรุงธาตุ น้ำสมุนไพรคลายเกร็ง ในยุคท่านเปรียบกับของอุ่นๆไม่หวานจัด กฎ3ข้อคือ กินพออิ่ม เคี้ยวช้า เว้นจอหนึ่งชั่วยามก่อนนอน กายดีขึ้น ใจพร้อมภาวนา ใจดีขึ้น กายใช้สารอาหารได้เต็มที่ วงจรเกื้อกัน แผ่นพลับสไลด์ที่ควรมีสำหรับผู้ชมยุคนี้ รายการอาหารบ้านๆเพิ่มแมกนีเซียม รูปท่าคลายเกร็งคอไหล่ 3 นาที สคริปต์เมตตาก่อนนอน 8 บรรทัด 6. แพทย์เพื่ออายุยืน ถูกทางพุทธหรือไม่ ปู่ชีวกเน้นอะไร โอม ยุคผมคลั่งยืดอายุ ถ้ามองแบบพุทธ อยู่ให้นานเพื่อทำดี ภาวนา สร้างประโยชน์ ถือว่าถูกไหม และปู่ชีวกในยุคพระองค์ เน้นยืดอายุหรือเยียวยาคุณภาพ พระพุทธเจ้า ชีวิตยาวมิใช่เป้าหมาย ความหมายต่างหากที่เราถาม ถ้า